が Alright 三にへ差し込む光、あの日誓った言葉。
เขาอยากกินเราขนาดไหนเรามาดูดวงกันนะครับ วันนี้ topic ของเราวันนี้น่ารักนะ ก็เป็น topic ล็อกเป้านะถามถึงใครบางคน ที่เราอยากรู้ว่าเขาอยากกินเรามากมายขนาดไหนนะครับ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่แต่ถ้าเกิดว่าใครยังรู้สึกว่าตัวเองโสดสนิทไม่มีใครคนนั้นนะก็เป็นว่าทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตเราในช่วงนี้เร็วๆนี้ เขาอยากกินเราขนาดไหนนะครับ ก็เป็น topic ที่ถามได้ทั้งคนที่โสดสนิทหรือว่ามีคนอยู่ในใจล็อกเป้าเอาไว้แล้วนะครับ ถ้ามีคนอยู่ในใจก็นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะ ดูซิว่าไพ่ใบไหนโดนใจดึงดูดสายตาก็เลือกใบนั้นนะครับ นี่คือกองที่หนึ่งนะครับ กองเรือ กองที่สองนะครับ อันนี้เป็นกองม้า กองที่สามบิชอปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ กดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง หรือว่าสามนะครับ สวัสดีชาวกองที่หนึ่งกองเรือนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาอยากกินคุณขนาดไหนเดี๋ยวเรามาส่องพลังงานกันนะไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะ ตอนที่นึกถึงเขาหรือนึกถึงตัวเองเนี่ยเป็นไพ่กำลังวังชานะครับอุ้ยชาวกองนี้คงอาจจะชอบออกกำลังกายมีพลังงานพลังงานล้นเหลือมีความร่าเริงนะเต็มเปี่ยมไปด้วยสุขภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีไอเดียจะออกกำลังกายในช่วงนี้นะพี่เข้มแนะนำว่าหาเวลาว่างหาโอกาสนะครับออกกำลังกายในช่วงนี้เพราะช่วงนี้ร่างกายของคุณเปิดรับกับการออกกำลังกายมากเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะได้ดูแลตัวเองนะในเรื่องของกายเนื้อก็ตามนะครับ และไม่แน่เหมือนกันคุณอาจจะเจอเขาในสถานที่เหล่านั้น สถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยได้เข้ามาใกล้ชิดได้เข้ามาเจอกันมากขึ้นบ่อยขึ้น หรือว่าพูดคุยเรื่องนี้ทำให้ใจของเรานะผูกกันเข้าไปง่ายขึ้นนะเป็นการแลกเปลี่ยนกัน นะข้อมูลนะเพราะข้อมูลด้านสุขภาพนี่มี แบบมีกว้างขวางแล้วก็มีหลายสายหลายแนว เรามาดูพลังงานของคุณกันนะครับ Six of Cups ครับ Page of Cups โอ้มี Six of Cups กับ Page of Cups ด้วยนะ Seven of Pentacles ครับ แล้วก็ Strength นะครับ ชาวกองนี้คุณเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เข้มแข็งนะ เป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งนะครับ ลักษณะของคุณเนี่ยมีความเป็นเด็ก สดใสร่าเริงนะครับ มีความเป็นเด็ก ดังนั้นเวลาที่ใครอยู่ใกล้คุณน่ะเขาก็จะรู้สึกราวกับว่าได้ย้อนวัยได้กลับไปสิบสี่อีกครั้งหนึ่งได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งได้กลับไปมีเสียงหัวเราะรอยยิ้มที่กว้าง โดยที่ไม่ต้องเอาโลกหรือเอาคำพิพากษาของของสังคมผู้ใหญ่อะมา มากดเอาไว้ ใครที่อยู่ใกล้คุณน่ะ คุณจะอนุญาตให้เขาเป็นเด็กได้ คุณจะอนุญาตให้ตัวเองเป็นเด็กได้ คุณจะอนุญาตมุมที่มันแบบ เออ มุมที่มันง่ายๆ มุมที่มันไม่เครียดอะ มุมที่มันสบายๆอะ คุณจะอนุญาตนะให้ตัวเองได้ค้นพบมุมเหล่านั้น แล้วคุณเป็นคนที่แบบชอบสะสม บางทีคุณอาจจะสะสมของนะ ของของเล่นหรือว่าของอะไรที่ เอ่อ คุณ เขาเรียกว่ามี เขาเรียกอะไร เป็น เป็นของ ของวัยเด็กอะไรเงี้ย ของเล่นวัยเด็กอย่างเงี้ยนะครับ ชอบเก็บหอมรอมริบนะ มี energy ของความเป็นเด็กสูงมาก แต่ก็เป็นคนที่แข็งแรงนะครับ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานนะ ทีนี้เรามาดูกันสินะครับว่า และเขาล่ะ เขาอะ เออ เขาเป็นใครก่อนนะ ก่อนที่จะมาดูว่าอยากกินเราไหม Five of Pentacles ครับ โอ้ Ten of Swords คุณเหมือนแสงสว่างในใจเขาเลยอะ เพราะคนนี้ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ <laughs> Three of Swords นะ Seven of Swords พี่ก็รู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงปัญหาชีวิตของเขาอะ จริงๆอะค่อนข้างเยอะนะ เออ ถ้าเกิดว่าเขาไม่เคลียร์ ไม่คลีนพลังงานลบอะ เขา เขาจะอยู่ด้วยความทุกข์ ทุกลมหายใจของเขา ทุกขณะจิตของเขาอะ มันคือความทุกข์ ถ้าเกิดว่าเขาเคลียร์กับจิตใจตัวเองไม่เป็น นะ เออ จะเคลียร์ด้วยวิชาไหนก็ตาม ซี บี ที หรือว่าจะใช้แบบจิตเจสิกปรมัตถ์อะไรก็ใช้ไปเถอะนะ แต่เพียงแต่ว่า นั่นแหละ ถ้าเขาไม่เคลียร์นะครับ เขาจะอยู่ในโลกที่อดอยากขาดแคลน เป็นคนที่มองคุณแล้วก็เสียดาย เป็นคนที่มองคุณแล้วก็รู้สึกว่าคุณอะสูงส่งกว่า คุณอะดูดีกว่า ตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีความทุกข์เต็มไปหมดเลย Ten of Swords พี่แค่ไม่ได้พูดเองนะ นี่ดูจากไพ่นะ Ten of Swords Three of Swords เนี่ย แต่เมื่อเขาฮีลแล้วเนี่ย ไอ้พลังลบมันจะหายไป แต่สิ่งที่ยังติดค้าง จะเรียกว่าติดค้างได้ไหม สิ่งที่ยังเหลืออยู่และเป็นคุณสมบัติดีของเขาคือเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟ เขาจะรู้จักรับสัมผัส รับ เขาเรียกว่าความรู้สึก จะเป็นคนที่อ่อนโยนมากขึ้น เขาจะแอบสอบพลังงานลบได้ง่ายนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเป็นคนที่แบบ over sensitive อ่ะ มัน sensitive เกินไปมาก Seven of Swords เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของคนที่แบบเก็บไปคิดเก็บไปเครียดคนเดียว จะไม่เอาเรื่องคิดเรื่องเครียดเหล่านั้นอะมาพูด เรากับเขามักจะเจอกันอะไรยังไงทางไหนเนี่ย Six of Pentacles ดูซิ โอ้มักจะเคยแบบเป็นคนที่แบบเคยให้เคยทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนนะ เออ รู้จักกัน รู้จักกันผ่านครอบครัวนะ มีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ผ่านครอบครัวหรือว่าเจ้านาย แต่เป็นเจ้านายในลักษณะที่คนที่ดูแลเราดีอะ ดูแลเขาดีเหมือน เหมือนครอบครัว เหมือนคนที่แนะนำให้รู้จัก อาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักด้วยก็ได้นะครับ เออ อาจจะมีข้อตกลงที่เคยตกลงอะไรร่วมกันมาก่อนนะ เออ อันนี้เป็นลักษณะของเขา กับเรานะที่มักจะมาเจอกัน เขาอยากกินเราขนาดไหน ขอดูหน่อยสิมากไหม Nine of Pentacles ครับ King of Pentacles นะ Four of Cups ครับแล้วก็ Knight of Pentacles นะ ลักษณะของเขานะครับสิ่งที่เป็นเขาแล้วก็ สิ่งที่เขาอยากกิน อยากกินมาก นะ แต่ว่าตัวคุณอาจจะปฏิเสธเขาเคยปฏิเสธเขามาก่อนหรือว่าตัวเขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณมาก่อนแต่ในใจลึกๆเขารู้ได้เลยว่าคุณเป็นของดีคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและนอกจากพลังงานแล้วคุณยังมีพลังใจที่แบบล้นเหลือนะครับคนนี้เวลาอยู่ใกล้คุณเขาจะรู้สึกสนุกสนานร่าเริงแล้วก็เบิกบานนะครับเนี่ยเขาก็เลยอยากอยู่ใกล้กับคุณด้วยเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าตัวคุณ ตัวคุณจะเป็นคนที่ดูแบบ เอ่อดูมีอาจจะกินอ่ะเออดูโครงสร้างอะไรเงี้ยร่างกายเงี้ยดูแล้วรู้ว่ามีมีกิน นะ ในขณะที่ตัวเขายังเป็นคนที่ขี้กังวลตลอดเวลาว่าตัวเขาจะขาดแคลนหรือเปล่าตัวของเขาเนี่ยสมควรที่จะลบเขาเรียกอะไรนะ พลังงานลบทั้งหลายเนาะทำลายพลังงานลบทั้งหลายทำงานกับจิตใจให้จิตใจมันอยู่ในระดับที่ไม่ขาดแคลนให้มันดึงดูดอะไรดีๆได้นะครับ เขาอยากกินคุณมากนะแต่ว่าตัวคุณน่ะมันเกินฝันสำหรับเขาอันนี้คือในมุมมองที่เขาฟ้องออกมานะครับเอออีกใจหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าคุณน่ะ เหมือน มีความแตกต่างกับเขา คุณดูมีอันจะกินแต่ในขณะที่ตัวเขาอ่ะเขายังรู้สึกว่า มันคนละชนชั้นกัน เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าออก action อะไร ผลีผลามเท่าไหร่นะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับของคุณราศีสิงห์เด่นราศีสิงห์ของเราเด่นนะครับ ราศีพฤษภก็เด่นนะ ดาวศุกร์ก็เด่นนะครับในที่นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะเด่นในเรื่องของแบบความมั่งคั่งมั่งมีความร่ำรวย แล้วก็ความงดงามความสวยด้วยนะสวยและรวยมากนะ แล้วก็ภพที่สิบสองเป็นภพที่แอบเขาว่าแอบอยากกินคุณมากๆแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผย นะดูแล้วเก็บซ่อนความรู้สึก เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเราคือกองม้านะครับแล้ว topic ของเราวันนี้ก็คือเขาอยากกินเราขนาดไหนเรามาดูกันนะครับถึงเขาคนนั้น เขาคนนั้นนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่สันโดษนะครับเฮ้ยตัวคุณอาจจะชอบใช้ชีวิตสันโดษนะหรือว่าไปถูกใจบางคนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างสันโดษสันโดษอาจจะไม่ได้หมายถึงการอยู่คนเดียวเสมอไปนะแต่บางทีเขาอาจจะทำกิจกรรมอะไรที่แบบ มันมันไม่จำเป็นจะต้องเอ่อไปพึ่งพาหรือว่าไปอิงคนอื่นอะไรมากนัก นะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะ เอ่อ เข้าหาความสุข ความสุขของเขาก็เลยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีอะไรมาเป็นตัวแปรก็ได้ เขาสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เออ และ energy ของเราก็อาจจะมีความโสด เอ้ย ความโสด ความสันโดษตรงเนี้ยอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ขอดูพลังงานนะ พลังงานของคุณหน่อย The Chariot นะครับ Seven of Swords นะ The Sun โอ้ แล้วก็ Three of Swords ชาวกองที่คุณเป็นคนที่มีความร่าเริง แต่ว่าแอบซ่อนความเซนซิทีฟเอาไว้ในใจนะ มีความร่าเริงขยันสดใส เวลาทำงานอะไรเนี่ยโหสดใสมากขยันมากนะ ทำงานเสร็จเร็ว ทำงานเสร็จไว แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือมุมลับๆ คุณก็จะมีความรู้สึก เศร้าเหงาหรือว่าเปล่าเปลี่ยวเนี่ยคุณจะไม่ค่อยแสดงออก เออ คุณจะเก็บเอาไว้คนเดียวนะ คุณจะไม่ค่อยแบบ เออ ไม่ค่อยต้อง เอาตัวเองไปอยู่ในความคิดที่มัน ฟุ้งซ่าน ความคิดที่มันหมุนวน ความคิดที่มัน มันหาทางออกไม่ได้อะ บางทีคุณจะเก็บ เก็บไปคิดคนเดียว แล้วก็ไม่ให้คนอื่นรู้เรื่องนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่ดู ดูจะเป็นคุณเนาะ ดูเป็นคนน่าค้นหานะครับ ภายนอกอ่ะ คุณก็ดู ร่าเริงสดใส ทำงานดี ทำงานเก่ง จนคนอื่นเขารู้สึกว่า ไอ้ตัวคุณต้องมีอะไรดีๆ ที่ซ่อนอยู่นอกจากนี้อีกแน่นอน นะครับ มีความน่าค้นหา ส่วนอีกมุมนึงนะ อาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟก็ได้ นะ จึงต้องระวังเรื่องความเซนซิทีฟ นะ แล้วอารมณ์ตรงนี้เองนะ บางทีมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน สภาพแวดล้อม ใน ความสัมพันธ์ที่มันกลายเป็นแบบเป็น third party เป็นอะไรไปนะครับ จึงต้องระวังเรื่องนี้นะ เออ เรื่องความขี้สงสารอะไรอย่างนี้ก็ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะ เขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงนะ มีเขาคนนั้นแล้วหรือยัง มี Seven of Cups มาใบหนึ่งนะ มี Ten of Cups เพราะคนนี้มีความอ่อนโยนนะ อัศวินถือดาบ The World นะ แล้วก็ Three of Wands นะ สามไม้ ลักษณะของเขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวนะครับ มีครอบครัวที่รายล้อมอบอุ่นนะ ด้วยความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็คนรอบข้างใครก็ตามที่เข้ามาทำงานใกล้ๆเขา เข้ามาอยู่ใกล้ๆเขาในชีวิตของเขาเนี่ย มักจะตกหลุมรักเขาในมุมอ่อนโยน นะ และเขาก็เป็นคนที่ปกป้องคนใกล้ตัวด้วย ปกป้องคนใกล้ตัวนะ เป็นคนอ่อนโยน มีความ มีความคิดที่กว้างไกล มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ชอบไปเปิดหูเปิดตา บางทีก็อาจจะชอบอ่านบทความต่างประเทศ หรือบางคนเนี่ยชอบแบบไปเที่ยวต่างประเทศเลย เพื่อที่จะไปดูว่าเออในในประเทศต่างชาติเนี่ย เขามีอะไรต่างจากเราหรือเหมือนจากเรายังไง และอันไหนมันดีกว่า แล้วมันเข้ากับบริบทบ้านเราไหมอย่างเงี้ย วิสัยทัศน์กว้างไกลนะคนเนี้ย คนที่คุณถามถึง และมักจะเกี่ยวข้องอะไรกับเรานะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุณยังไม่ได้ถามถึงนะเออ นั่นแหละ เออ ยังไม่ได้ถามถึง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีใครอยู่ในตอนนี้ เขากับเรามักจะเข้ามาทางไหนนะ เออถ้าคุณไม่ได้ล็อกเป้าถามถึงใครเอาไว้เนาะก็จะเป็นคนที่เข้ามาอาจจะเกี่ยวข้องเจ้านายแนะนำให้รู้จักนะครับการงานแนะนำให้รู้จักบางคนแนะนำบางคนแบบไปเที่ยวไปอะไรที่มันที่ที่มันสบายๆอ่ะนะเออมีการเดินทางนะครับสองใบนี้เรื่องของการเดินทาง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเดินทางไปทำงานไปเก็บเงิน ก็มักจะเจอกันนะครับมักจะเจอกับเขาคนนี้ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยซินะตาม topic ของเราเขาอะอยากกินเราขนาดไหนนะเพราะว่า เราดูตัวเราดูตัวเขาละ ขอดูความอยากกินหน่อยซิ กำลังชั่งใจอยู่นะ แต่ที่รู้คืออยากกินมากหลงเสน่ห์มากเพราะถ้ามี High Priestess ขึ้นมาเนี่ยหลงเสน่ห์มากเวลาที่ไปเจอกันอ่ะมันจะมีความแบบปิ๊งรักแรกพบ พอเจอกันปุ๊บก็ มี first impression ที่ดีต้องบอกตามตรงว่าคุณกับเขามี first impression ที่ดีแสดงว่าตัวคุณเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกอะไรเงี้ยก็คือดูดีอ่ะ นะการแต่งกายของคุณอะไรก็ยังดูมีเอกลักษณ์นะครับแต่เขารู้สึกว่า ถ้าจะมารู้จักคุณถ้าจะเจอคุณเนี่ย ตัวเขาอาจจะต้องพัฒนาอะไรอีกหลายๆอย่าง นะ ก็มองคุณค่อนข้างดีเนาะ อาจจะเป็นการมองอยู่แบบห่างๆส่องนะเนี่ยคนนี้ส่องอยู่ แต่จะเป็นการดูในลักษณะที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะเป็นคนอย่างที่เธอคาดหวังได้ไหมนะ แต่ดูแล้ว action เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาจีบเพราะเขารู้สึกว่า เขาอยากกินเรามาก นะจาก first impression แล้วก็มีการหลงเสน่ห์นะครับมี High Priestess ขึ้นกับ Magician ขึ้น เป็นการหลงเสน่ห์แต่ว่าแอบ เป็นการแอบอยากกินอยู่ห่างๆอันนี้ก็เป็นลักษณะนะความรู้สึกที่เขามีความรู้สึกที่เขามีต่อเรา เป็นความรู้สึก รักรู้สึกชอบ นี่แหละคือตัวเขานะครับอ๋อบางคนเนี่ย มีเกณฑ์ได้เจอกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาด้วยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยมาถามถึงคนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้คนทางไกล บางคนจะเป็นเริ่มจากรักระยะทางก่อน นะครับ บางคนเจอกันในอินเทอร์เน็ตนะคนสันโดษก็เลยมาเจอกันได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันทำให้ช่องว่างของคนสันโดษเนี่ยน้อยลง เรามาดูลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะครับของคุณเนี่ยเอ่อราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นในดวงชะตาของคุณนะส่วนตัวของเขาเนี่ยดาวเสาร์อ่ะจะค่อนข้างโดดเด่นทีนี้ในตัวของเราอ่ะมีอะไรบ้างที่โดดเด่นนะ อ่ะราศีคนคู่นะครับ มิถุมิถุมิถุนนะเออ ราศีคนคู่มิถุนนะ South Node นะครับ South Node โอ้ยบางคนเนี่ยเคยเจอกันมาแต่ชาติปางก่อนนะ เออเคยรู้จักเคยอะไรกันมาก่อนนะครับภพที่สองนะ ภพ กระดุมพระ นะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน นะการเงิน บางคนเนี่ยคุยกันในเรื่องงานเรื่องเงินก็ดึงดูดกันเข้ามาบางคนเนี่ยกำลังไปทำเงิน เดินทางไปทำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะเออหรือว่าอยู่ในออนไลน์อะไรเงี้ยทำเงินออนไลน์ก็มีโอกาสได้เจอกัน เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขาอยากกินเราขนาดไหนเรามาดูกันนะครับถึงเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงหรือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ถามถึงใครก็ไม่เป็นไรนะครับใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆช่วงนี้ เขาอยากกินเราขนาดไหนและเขาเป็นใครนะ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับคือไพ่ทีมเวิร์กนะอุ้ยชาวกองนี้เนี่ย คุณเป็นคนที่รักการทีมเวิร์กทำงานเป็นกลุ่มได้ดีนะครับชอบมีคนพาคุณนะเข้ากลุ่มทำงานนะตั้งแต่สมัยเรียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพอเวลาโตมาเนี่ยตัวคุณก็จะมีคนอื่นเนี่ยยอมรับอยากให้คุณเข้ากลุ่มด้วยอยากให้คุณทำงานด้วยมีความรู้สึก เอออยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ นะเนี่ยคือลักษณะของการเป็นเอ่อทีมเวิร์กนะครับทำงานแล้วมันก็ work นะ อันนี้เป็นด้านดีนะครับอยู่ที่ไหนก็มีความสามัคคีที่นั่น ไหนขอดูหน่อยซิ และอะไรที่เป็นพลังงานของคุณอีกบ้าง ขอดูหน่อย เอ่อ Six of Swords นะครับ Seven of Pentacles ครับ Queen of Swords เอาคุณเป็นคนจริงจังเนาะแล้วก็ Justice นี่แหละที่เป็นคุณสมบัติของคุณนะครับความเป็นทีมเวิร์กการเป็นคนที่ยุติธรรมการแบ่งงานได้อย่างแบ่งสรรปันส่วนได้อย่างยุติธรรมนอกจากนี้ยังมีเรื่องของเอ่อไอเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ การ การให้ผลประโยชน์อะ เออคือใครทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีความยุติธรรมตรงนั้นนะครับแล้วคนก็ชอบนะชอบที่มันเป็นอย่างนี้ ชอบที่ ตัวคุณน่ะมีความยุติธรรมให้กับเขาให้กับคนรอบข้าง นะครับอันนี้เป็นลักษณะดีลักษณะเด่นของคุณนะ เออ นี่มี Six of Swords เห็นไหม Seven of Pentacles จริงจัง เวลาคุณทำงานคุณจะจริงจัง บางทีแอบจะมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าดุอ่ะมันจะมีคำว่าอะไรอ่ะคือนอกจากจริงจังซีเรียส เป็นงาน ใช่ไหมเหมือนจะดุๆไปบ้างแต่โอเคงานงานต้องเสร็จงานต้องเนี้ยบเออเป็นคนเนี้ยบเนี้ยบหน่อยจะมีความเจ้าระเบียบในเรื่องการงานเนี่ยพอสมควรนะเพราะว่าคุณจะคงเส้นคงวา งานที่เหมาะกับคุณนะครับตำรวจทหารศาลอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับรวมไปถึงเอ่อถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้คุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำงานเกี่ยวกับคุกเกี่ยวกับอะไรทำงานแมนๆได้เลยไม่กลัว นะไม่กลัว ตำแหน่งดีนะแล้วคุณมีความเป็นเป็นผู้หญิงที่ดี นอกจากนี้นะครับ Seven of Pentacles ก็ยังมีไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นความเก็บหอมรอมริบอ่ะ เออชอบสะสมของอย่างเงี้ยนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆเราอ่ะก็จะรู้สึกดีรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่ง คนอื่นก็อยากตามเรานะครับอยากมาอยู่ข้างๆและเขาล่ะเขาว่าเป็นใครนะขอดูเขาหน่อยครับ อัศวินไม้นะครับอัศวินดาบอัศวินสองใบนะราชินีเหรียญนะครับ แล้วก็ Ten of Cups คนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวนะพี่แก้มเห็นความรักครอบครัวในตัวของเขาการแต่งตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะดูดีดูหรูดูแพงนะครับดูมีระดับ แต่งตัวมีระดับแต่งตัวน่าประทับใจ ทำให้ใครหลายคนที่มองเห็นเขาเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอืมคนนี้แต่งตัวดูดีคนนี้มีมาด รู้จักการแต่งตัวแต่งหน้าแต่งเครื่องแต่งกายทั้งหลาย ใครเห็นก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอันนี้ ความคุณสมบัติเขาดีแล้วก็มีความยังหนุ่มยังแน่นนะมีอัศวินสองใบเนี่ยดูแล้วบอกอายุก็คือมีความเท่าๆกับเรานะใกล้เคียงกับเราหรือยังเป็นคนที่ดูดูหนุ่มๆดูสาวๆอยู่นะครับทำงานดีทำงานไวแต่สองใบนี้จะบ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบ ทำงาน ทำงานไวกระฉับกระเฉงใช่ต้องใช้คำว่ากระฉับกระเฉง คนนี้เป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงอยู่สูงเลยทีเดียวนะ แล้วเรากับเขามักจะเจอกันที่ตรงไหนนะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกัน โอ้ย Two of Pentacles นะโอ้ Lover นะ Nine of Swords โอ้โหแล้วก็ Nine of Wands เรื่องราวที่ไพ่บอกเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเราเขาอาจจะเจอกันในช่วงที่ความรัก เก่า ไม่ค่อยราบรื่นความรักเก่าที่เขามีกับคนเก่าแล้วก็เข้ามาในช่วงเวลาที่เราเองก็รู้สึกว่าขรุขระอะไรกับชีวิตเนาะแล้วมันก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านอาจจะกำลังมีความทุกข์ทุกเรื่องความรัก ซึ่งโดยส่วนมากจะเป็นความรักในเชิง หนุ่มสาวแหละนะ เออในเชิงหนุ่มสาว แต่มันก็จะเป็นความรักในเชิงครอบครัวได้บ้าง สำหรับบางคู่แต่ความหมายหนักๆเลยของชาวกองเนี้ยก็จะเป็นแบบเอออาจจะมีปัญหาคือเครียดเรื่องความรักมาก่อน แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันมันต่อไม่ติดกับคนอื่นในด้านมนุษยสัมพันธ์ในด้านทีมเวิร์กและพอเวลามีคุณคุณอยู่ใกล้ๆเขาหรือเขาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยทั้งสองคนจะทำให้ สะท้อนให้เห็นถึงด้านของการมีทีมเวิร์กซึ่งกันและกันด้านของการ ทำงานร่วมกันกับคนอื่น นะทำให้เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยชีวิตเราก็มีความหมายมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาความรักไม่ราบรื่นอ่ะบางทีชอบโทษตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเนาะโทษตัวเองในระดับจิตใต้สำนึกแล้วก็เศร้าเกินพอดี นะมันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เขาอยากกินเราขนาดไหน Seven of Wands นะครับเจ็ดไม้นะโอ้ Devil อยากกินมากๆแอบ แต่ไม่แสดงออก Ten of Swords คนนี้ไม่แสดงออกเพราะเขากลัวว่าการแสดงออกที่มันมากเกินไปอ่ะมันจะทำให้ความรักอ่ะพังลงหรือว่า มันทำให้หมด passion ลงได้นะตรงนี้ก็เป็นความกลัวนะครับก็เลยต้องแอบแอบซ่อนแอบซ่อนความรู้สึกอยากกินความรู้สึกชอบความรู้สึกประทับใจความรู้สึกปลื้มคลั่งไคล้ไหลหลงต่างๆนะครับ แต่มี Devil อยู่ตรงนี้ นะ ถ้าถามว่ามากไหมก็มากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของเรามันโดนใจดึงดูดสายตามันถูกใจเขาอะ อีกคนนึงยังดูยังหนุ่มยังแน่นส่วนอีกคนนึงเนี่ยดูแล้วเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่จริงจังใช่ไหมทำงานจริงจัง แล้วก็มีความเหมือนผอมสูงอะสูงโปร่ง เปรียวอะเวลาทำงานแล้วก็เปรียวอะ เออก็จะเป็นคนประมาณนี้ ท่าทางแล้วเนี่ยเหมือน เขาออก action เนี่ยไม่ค่อยเป็นด้วยนะเวลาอยู่ใกล้เราอ่ะจะมีความเก้ๆกังๆแต่ว่านั่นนะมันเกิดจากความอยากกินนะไม่ได้เกิดจากความแบบเออกลัวเกรงอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะเออมันเป็นความอยากกินนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเรากับเขาเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกัน ของเราเนี่ยราศีตุลเด่น ของเขาเนี่ยไพ่อาจจะไม่ได้บอกตรงนี้มีอะไรบ้างที่ไพ่บอก ราศีกรกฎ เดี๋ยวนะ ใช่ราศีกรกฎ เด่น ดาวอาทิตย์ เด่น โอ้แล้วก็ภพที่แปดเนาะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนผ่านของชีวิต ช่วงเวลาที่มันจบสิ้นลงของอะไรบางอย่างและอาจจะเจอกันในวินาทีที่เรากำลัง เ, เจ็บปวด นะครับแต่ว่า ในสถานการณ์รอบข้าง ตัวของเราเป็นคนที่ทีมเวิร์กได้ดีตัวของเขาเป็นคนที่ทีมเวิร์กได้ดีนะครับก็เลยยังคงมองเห็นคุณค่าในตัวเองสะท้อนให้แต่ละฝ่ายได้ เห็นคุณค่าในตัวเองในด้านของการมีทีมเวิร์กเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับเขาอยากกินคุณมากแน่นอนนะ แน่นอน แน่ๆ สวัสดีชาวไทยคลิปทุกท่านนะครับเรามาดูไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะโอ๊ยไพ่ใต้กองของเราวันนี้เป็น investment การลงทุนลงแรงนะครับ ช่วงนี้ใครหลายคนอาจจะมีการลงทุนลงแรงไปในบางสิ่งบางอย่างบางคนลงทุนลงแรงไปในความสัมพันธ์บางคนลงทุนลงแรงไปในเรื่องของการ หางานหาเงินหา อะไรอะทรัพยากรในการเลี้ยงชีพนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนลงแรงแบบไหนมันไม่มีการเสียเปล่า นะแต่แต่ใจพี่เข้มมาแนะนำว่าถ้าเราอยากลงทุนลงแรงให้ลงทุนกับตัวเอง ถ้าเราทำตัวเองดีนะครับดูแลหน้าตาดีอย่างเงี้ยคนก็ชอบใช่ไหมเออดูแลการเงินดีคนก็จะรู้สึกประทับใจว่า เราอะดูแลตัวเองเป็น เออดูแลตัวเองเป็นก็แสดงว่าเราต้องดูแลลูกเป็นดูแลครอบครัวเป็นแน่เลยอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นการลงทุนกับเรื่องเงินกับเรื่องงานหรือแม้กระทั่งการลงทุนในร่างกายตัวเองอะ และทำตัวเองให้แบบดูดีทำตัวเองให้แข็งแรง สุขภาพดี หรือว่า เอ่อทำให้หน้าตาดีก็ได้นะเออ ใช้เครื่องสำอางอะไรอย่างงี้สักหน่อยที่มันแบบบำรุงผิวอย่างเงี้ย การกินอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่มีประโยชน์นะมันก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยอยากกินคุณนะ ดังนั้นใครที่ยังไม่รู้จะเริ่มจากอะไรให้เริ่มต้นจากตัวเองก่อนก็ได้นะครับเพราะมีคนอยากกินคุณอยู่แล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนบอกว่าพี่เข้มแล้วฉันอยากไปลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามันไม่ออกมาดีล่ะทำยังไงนะครับ คือเวลาที่เรากังวลว่าความสัมพันธ์มันจะดีไม่ดีในอนาคตก็อย่าเพิ่งไปลงทุนนะ แต่ถ้าเกิดว่าลงทุนไปแล้ว เยอะแยะมากมายนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเออมันผิดมันถูกเราได้ลองผิดลองถูกผ่านการกระทำเรามาคลีนพลังงานกันเพื่อนๆ การดูดวงแบบ Pick a Card เป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับสามารถ Subscribe ไลค์แชร์ได้และถ้าหากว่าอยากสนับสนุนมากขึ้นไปกว่าการ Subscribe ไลค์แชร์ มากขึ้นไปกว่าการคอมเมนต์นะเออคอมเมนต์เนี่ย เลือกกองไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เข้มบ้างนะ ถ้าอยากสนับสนุนมากไปกว่านั้นอีกก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องหรือว่าดูดวงส่วนตัวหลังไมค์เนี่ยได้เลยนะครับก็ทักเข้ามาในเพจที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพี่เข้ม ยินดีมากที่จะได้ทำคลิป คลิปทุกคลิปของช่องเป็นคลิป timeless นะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นและโดยเฉพาะห้องเวิร์กช็อปของเรา พี่เข้มยินดีนำเสนอมากๆเพราะห้องเวิร์กช็อปเนี่ยมีประโยชน์ถ้าใครรู้สึกว่าความรักมันซ้ำซากมันเอ้า นกมันบินมาเกาะหัวพี่เข้มเดี๋ยวนะนกเลี้ยงอยู่ดีๆก็บินมาเกาะหัวมันบินกลับไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเออถ้าเกิดว่าใครที่เจอความรักที่แบบมัน มันเป็นความช้ำแบบจำเจอ่ะเออที่มันเกิดขึ้น ซ้ำๆอ่ะ pattern เดิมๆแล้วเราไม่ได้ชอบมันอ่ะ พี่เข้มแนะนำห้องเวิร์กช็อปเข้าไปดูเลยนะครับ แล้วพบกันนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ